คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการจัดตั้งกลไกความร่วมมือด้านตลาดข้าวอาเซียนในส่วนประเทศผู้ผลิตและผู้ส่งออก ห้า ประเทศ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในกลุ่มภูมิภาคสำหรับพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ กระทรวงเกษตรเตรียมยกระดับราคาสินค้าเกษตรทั้งพืชปศุสัตว์และประมงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเปลี่ยนมาตรฐานสินค้าเกษตรจากมาตรฐานแนะนำเป็นมาตรฐานบังคับ ติดตามการแก้ไขปัญหาการแอบขึ้นราคาข้าวแกงสูงถึงจานละ ห้าถึงสิบห้า บาท โดยอธิบดีกรมการค้าภายในจะตอบคำถามสดๆในรายการ เพื่อนผู้บริโภควันนี้สคบเตรียมเดินหน้ามอบตราสัญลักษณ์การคุ้มครองผู้บริโภคให้กับโรงเรียนกวดวิชาที่เปิดบริการอย่างถูกต้องตามมาตรฐานกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ K-Station ครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ โดยวันนี้พบกับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์
และดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะแน่นอนนะคะวันนี้จากปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนที่หลายฝ่ายได้ออกมาเรียกร้องแล้วก็บอกกันปากต่อปากว่าตอนนี้ราคาอาหารจานด่วนแพงเหลือเกิน
ครับ
โดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้ามีการขึ้นราคากันตั้งแต่ห้าบาทถึงสิบบาทนะคะข้อเท็จจริงในเรื่องของราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นมาจากอะไรค่าขนส่งหรือว่าวัตถุดิบที่มีราคาสูงขึ้นวันนี้เราจะได้พูดคุยกันนะคะส่วนเกษตรวันนี้มีอะไรเราจะไปติดตามกันค่ะขึ้นเหนือกันก่อนเลยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เดินหน้าตรวจสอบโครงการ รับจำนำข้าวนะคะว่ามีการทุจริตหรือไม่ขณะที่ธกสสุรินทร์ก็ได้มีการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวปีนี้แล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายค่ะ นายณรงค์งามพริ้งผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดสุรินทร์ได้กล่าวถึงการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบหก ของธกสสุรินทร์ว่าเป็นโครงการที่รัฐบาลมีนโยบายเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างอำนาจต่อรองในการขายข้าวเปลือกให้ได้ราคาดีรวมทั้งเป็นการยกระดับรายได้ทำให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตอย่างมีเสถียรภาพโดยราคารับจำนำข้าวเปลือกหอมมะลิ สี่สิบสอง กรัมความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ สองหมื่น บาทกำหนดไถ่ถอนคืนภายใน สี่ เดือนนับจากเดือนที่รับจำนำไม่มีดอกเบี้ยโดยปริมาณข้าวจำนำสูงสุดต่อรายต้องไม่เกินผลผลิตรวมตามหนังสือรับรองที่กรมส่งเสริมการเกษตรออกให้และจำนำได้ไม่เกินสองครั้งต่อรายต่อปีหรือว่าคิดเป็นนาปีกับนาปรังนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะประธานคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลรับจำนำข้าวระดับจังหวัดเปิดเผยว่าได้ออกตรวจสอบติดตามกำกับดูแลจุดรับจำนำข้าวเปลือกในพื้นที่อำเภอแม่จันอำเภอแม่สายโดยทำการตรวจจุดรับจำนำข้าวเปลือกตลอดจนได้มีการพบนะคะว่าตัวแทนเกษตรกร ก็ได้พูดคุยแล้วก็รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรในวิธีการกระบวนการรับจำนำข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยปัญหาที่พบมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องผลผลิตของเกษตรกรที่มีมากกว่าที่รัฐบาลกำหนดโดยให้ค่ากลางของผลผลิตข้าวของเกษตรกรจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่หรือมากกว่านี้ไม่เกินร้อยละยี่สิบแต่เนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศเชียงรายในปีนี้มีความเหมาะสมไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมจึงได้ผลผลิตมากเป็นพิเศษผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะคะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่รัฐบาลกำหนดไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเรื่องนี้นะคะคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลรับจำนำข้าวระดับจังหวัดจะมีการประชุมเพื่อที่จะพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าวอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับทำหนังสือเสนอต่อรัฐบาลเพื่อพิจารณาค่ากลางของผลผลิตในส่วนของจังหวัดเชียงรายให้สูงขึ้นตามค่าความจริงของผลผลิตนอกจากนี้จากการตรวจสอบก็ยังพบด้วยนะคะว่าจุดรวมข้าวของกรมส่งเสริมสหกรณ์ไม่มีเครื่องมือในการตรวจวัดความชื้นซึ่งในจังหวัดเชียงรายมีอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จุดและบางจุดไม่มีเครื่องมือในการตรวจวัดคุณภาพข้าวและวัดค่าความชื้นโดยจะสั่งการให้สหกรณ์จังหวัดจัดหาเครื่องมือดังกล่าวเข้ามาสนับสนุนค่ะ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบทุจริตจำนำข้าวนะครับยังอยู่ที่เรื่องของข้าวครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงพาณิชย์ศึกษาการจัดตั้งกลไกความร่วมมือข้าวอาเซียนและการจัดตั้งเขตพิเศษการค้าข้าวอาเซียนเพื่อหวังจะช่วยสร้างเสถียรภาพราคาข้าวในตลาดโลกครับ นายภักดีหาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบมติที่กระทรวงพาณิชย์เสนอขอจัดตั้งกลไกความร่วมมือด้านตลาดอาเซียนและการจัดตั้งเขตพิเศษการค้าข้าวอาเซียนหรือหรือ Rich Trade Zone หรือว่ากลุ่ม อาร์ ที แซด โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแนวทางการจัดตั้งกลไกความร่วมมือตลาดข้าวอาเซียนในส่วนของประเทศผู้ผลิตและส่งออกที่สำคัญ ห้า ประเทศได้แก่กัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม และไทย โดยจะมีการจัดประชุมใน สาม ระดับ ทั้งการประชุมในระดับรัฐมนตรี การประชุมคณะกรรมการความร่วมมือด้านข้าวอาเซียน และการประชุมของสมาพันธ์โรงสีและผู้ค้าข้าวในกลุ่มประเทศอาเซียน นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์จัดตั้งคณะทำงานศึกษาแนวทางการจัดตั้งเขตพิเศษการค้าข้าวอาเซียนเพื่อศึกษาวิเคราะห์จัดทำแนวทางข้อเสนอและมาตรการเพื่อจัดตั้งกลุ่ม อาร์ ที แซด ทั้งนี้ในเบื้องต้นการศึกษาดังกล่าวจะกำหนดขอบเขตการศึกษาให้ครอบคลุมประเด็นต่างๆได้แก่การกำหนดพื้นที่ที่เหมาะสมเรื่องระบบกลไกการควบคุมข้อกฎหมายต่างๆกระบวนการจัดตั้งและบุคลากรเป็นต้น
เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นการจัดตั้งกลไกความร่วมมือด้านตลาดข้าวอาเซียนและการจัดตั้งเขตพิเศษการค้าข้าวอาเซียนหรือว่า Rice Trade Zone นะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับได้จัดตั้งคณะทำงานศึกษาการจัดตั้งความร่วมมือสินค้าเกษตรของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาแนวทางการจัดทำความร่วมมือด้านสินค้าเกษตรสำคัญนะครับอันได้แก่สินค้าข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และก็มันสำปะหลังของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับซึ่งถ้ารวมประเทศไทยก็มีทั้งหมดห้าประเทศนะครับแล้วก็มีกัมพูชาสปป.ลาวพม่าแล้วก็เวียดนามนะครับโดยได้มีการจัดตั้งคณะทำงานย่อยรายสินค้าขึ้นสามคณะทำงานด้วยกันนะครับก็เป็นที่เห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยนะครับว่าการจัดตั้งกลไกความร่วมมือตลาดข้าวอาเซียนและการจัดตั้งคณะทำงานศึกษาแนวทางการจัดตั้งเขตพิเศษการค้าข้าวอาเซียนมีความสำคัญและมีความจำเป็นในการผลักดันการสร้างความร่วมมือด้านสินค้าเกษตรโดยเฉพาะประเทศไทยในกลุ่มสมาชิกอาเซียนให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งสร้างเสถียรภาพราคาข้าวในตลาดโลกรวมทั้งก่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารและป้องกันการลักลอบการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศไทยด้วยครับ
ถ้าทำได้จริงๆก็น่าจะทำให้ประเทศผู้ผลิตข้าวทั้งหลายมีอำนาจในการต่อรองในเรื่องของราคาเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของคุณภาพด้วยซึ่งจะต้องไปดูที่กระทรวงเกษตรค่ะซึ่งทางด้านกระทรวงเกษตรนะคะเตรียมที่จะยกระดับราคาสินค้าเกษตรทั้งพืชปศุสัตว์แล้วก็ประมงขึ้น
ครับ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยการเปลี่ยนมาตรฐานสินค้าเกษตรจากมาตรฐานแนะนำเป็นมาตรฐานบังคับค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเตรียมที่จะยกระดับราคาสินค้าเกษตรทั้งพืชปศุสัตว์และประมงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเปลี่ยนจากมาตรฐานสินค้าเกษตรจากมาตรฐานแนะนำเป็นมาตรฐานบังคับที่ผ่านมาเกษตรกรเพาะปลูกตามฤดูกาลและเพาะปลูกตามราคาที่จูงใจ จึงไม่มีการวางแผนการผลิต ส่งผลให้เกิดปัญหาราคาตกต่ำ สินค้าล้นตลาด เกษตรกรต้องเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหา และใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก ในขณะที่เกษตรกรมีผลตอบแทนไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ดังนั้นนโยบายของกระทรวงเกษตรหลังจากนี้นะคะ เกษตรกรจะต้องมีการปรับแผนการผลิตใหม่ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เริ่มจากการที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ต้องออกมาตรฐานบังคับขึ้น โดยเลือกสินค้าที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับแรกค่ะ สำหรับมาตรฐานที่เกิดขึ้นอย่างน้อยนะคะ จะต้องมีวิธีการเพาะปลูก วิธีการเลี้ยงที่ดีและเหมาะสม หรือ จี เอ พี สินค้าที่ผ่านการรับรอง จี เอ พี แล้วจะมีมูลค่าเพิ่มอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่สินค้าสามารถรับรองมาตรฐานที่สูงกว่านี้ เช่นเกษตรอินทรีย์ที่เป็นมาตรฐานสูงสุด ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง และมีตลาดรองรับเป็นจำนวนมาก วิธีการนี้จะส่งผลให้รายได้ต่อต่อครอบครัวหรือว่าต่อครัวเรือนของเกษตรกรเพิ่มมากขึ้น จากปัจจุบันเกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนบาทต่อปี จะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดแปด แสนบาทต่อปี เท่ากับรายได้ของผู้ที่จบปริญญาตรีนั่นเองค่ะ สำหรับสินค้าที่ทำมาตรฐานยากที่สุดนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยพืชผัก เนื่องจากว่ามีระยะเวลาการปลูกที่สั้นประมาณ สี่สิบห้า วันเท่านั้น อีกทั้งยังปลูกกระจายตามพื้นที่ต่างๆ ยากต่อการตรวจสอบและก็รับรอง และมีปัญหาต่อการส่งออกมาก กรณีการตรวจสอบพบสารปนเปื้อน ขณะที่สินค้าประมงหรือว่าปศุสัตว์นะคะ จะทำได้ง่ายกว่าเพราะว่ามีฟาร์มเลี้ยงที่ชัดเจน สามารถควบคุมระบบการผลิตได้ส่วนกรณีข้าวก็จะมีความยุ่งยาก เนื่องจากมีพื้นที่ปลูกมาก อีกทั้งไทยยังมีความหลากหลายด้านสายพันธุ์ ดังนั้นการทำมาตรฐานข้าว จี เอ พี จะต้องเริ่มจากการคัดสายพันธุ์ข้าวที่มีคุณสมบัติพิเศษ อย่างเช่นข้าวหอมมะลิ ข้าวลืมผัว เพื่อที่จะนำมาเพิ่มมูลค่าสินค้า ส่วนพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงไม่นิยมที่จะบริโภค ต้องนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่นแป้งทำขนม เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมปังเป็นต้นค่ะ สำหรับสินค้าเกษตรที่ไม่ใช่อาหารอย่างยางพารานะคะ ก็จะต้องหันมาพิจารณาการลงทุนด้านอุตสาหกรรม ให้เป็นอุตสาหกรรมขั้นปลายอย่างเช่น ยางล้อ ถุงมือยาง ซึ่งการแก้ไขปัญหาทั้งหมดจำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับก็ต้องติดตามดูนะครับว่านโยบายนี้จะช่วยให้รายได้ของเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นตามเป้าหมายหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ครับยังอยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเตรียมเดินหน้าทำยุทธศาสตร์พืชกาแฟเพื่อเร่งเพิ่มผลผลิตเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ นายนิวัฒน์สุธีมีชัยกุลรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการพืชสวนได้มอบหมายให้คณะทำงานพืชกาแฟไปดำเนินการจัดทำยุทธศาสตร์ของสินค้ากาแฟเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากเนื่องจากผลการวิเคราะห์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรถึงศักยภาพในการแข่งขันในกลุ่มอาเซียนของสินค้ากาแฟพบว่าเมล็ดกาแฟของไทยอยู่ในเกณฑ์กลุ่มสินค้าที่มีปัญหาและเป็นกลุ่มที่ต้องปรับตัวให้อยู่รอดอีกทั้งการส่งออกเมล็ดกาแฟของไทยมีอัตราเติบโตที่ต่ำกว่าการนำเข้าเมล็ดกาแฟของอาเซียนทั้งหมดและมีความสามารถในการแข่งขันอยู่ในระดับต่ำเนื่องจากการบริโภคของโรงงานภายในประเทศมีเพิ่มขึ้นรวมทั้งการผลิตเมล็ดกาแฟของไทยมีต้นทุนอยู่ที่มีต้นทุนที่ สี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมซึ่งสูงกว่าของเวียดนามที่มีต้นทุนเพียงแค่ สามสิบห้า บาทนอกจากนี้ยังมีปัจจัยด้านการผลิตต่อไร่ที่ยังคงต่ำจึงทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของไทยสู้เวียดนามไม่ได้อย่างไรก็ตามในส่วนของกาแฟสำเร็จรูปผลการวิเคราะห์ศักยภาพการแข่งขันพบว่าอยู่ในเกณฑ์กลุ่มสินค้าที่มีอนาคตและมีศักยภาพในการสร้างรายได้โดยมีอัตราการเติบโตในส่วนของการส่งออกมากกว่าอัตราการเติบโตของตลาดอาเซียน ทั้งนี้ที่ประชุมยังได้พิจารณาถึงทิศทางในการดำเนินการภาคอุตสาหกรรมกาแฟโดยในเบื้องต้นเห็นพ้องร่วมกันว่าแม้ในส่วนของกาแฟสำเร็จรูปจะอยู่ในเกณฑ์กลุ่มสินค้าที่มีอนาคตแต่การเพิ่มจำนวนโรงงานแปรรูปเป็นเรื่องยากเนื่องจากต้องลงทุนสูงและเห็นควรไปส่งเสริมด้านการผลิตกาแฟคั่วบดเนื่องจากผู้ประกอบทั่วไปสามารถลงทุนผ่านการเพิ่มมูลค่าเมล็ดกาแฟดิบส่งขายออกนอกประเทศและเพื่อเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟในประเทศไทยให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นต้องมีการวางแผนให้ครบวงจรทั้งในส่วนของการผลิตการแปรรูปรวมถึงบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและการตลาดโดยเน้นตลาดเฉพาะเจาะจงสร้างความแตกต่างหรือเน้นเป็นสินค้าเฉพาะถิ่นกำเนิดสร้างประวัติที่มาของกาแฟเป็นต้นครับ
ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอาชีพหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือผู้ปลูกกาแฟนั่นเองถ้าหน่วยงานรัฐไม่เข้าไปอาจจะแย่ได้นะคะแต่ว่าบางคนที่บอกว่าปลูกกาแฟไม่ประสบความสำเร็จจะมองหาอาชีพใหม่ขอแนะนำปลูกไผ่ค่ะเพราะว่าไผ่ถือว่าเป็นพืชหรือว่าต้นไม้ที่มีประโยชน์ที่เรียกว่าทุกส่วนของลำต้นนะคะตั้งแต่รากไปจนถึงใบของไผ่เอง
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
รวมไปถึงหน่อไม้ที่นิยมในการบริโภคกันแต่ว่าบางคนหมอไม่แนะนำเพราะว่ามีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไซยาไนด์นะคะเป็นอันตรายต่อร่างกายของผู้บริโภคจึงมีการพยายามที่จะหลีกเลี่ยงวันนี้นักวิจัยได้ค้นพบไผ่สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่มีสารตัวนี้แล้วก็ไม่มีอันตรายต่อร่างกายนะคะชื่อว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจะเป็นอย่างไรติดตามในเกษตรธุรกิจค่ะ
อืม ครับ
หากจะกล่าวถึงต้นไผ่แล้วคุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับโดยประโยชน์ที่หลากหลายของมันตั้งแต่ส่วนของลำต้นส่วนของใบรวมไปถึงส่วนของหน่อหรือที่เรียกกันว่าหน่อไม้ก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูด้วยกัน ซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านที่เคยนำหน่อไม้มารับประทานอาจจะคิดว่าหน่อไม้เป็นส่วนที่ไม่มีคุณค่าทางสารอาหารรวมทั้งมีกระบวนการทำที่ค่อนข้างยุ่งยากต้องล้างน้ำร้อน สามถึงสี่ ครั้งเพื่อกำจัดสารไซยาไนด์ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายจึงทำให้หน่อไม้ไม่เป็นที่นิยมบริโภคมากนักอย่างไรก็ตามครับนักวิชาการจึงได้มีการวิจัยศึกษาและค้นพบว่ามีต้นไผ่อยู่หนึ่งสายพันธุ์ที่ส่วนของหน่อไม่มีสารไซยาไนด์เจือปนสามารถรับประทานได้อย่างไม่เป็นอันตรายนั่นก็คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนั่นเองครับ วรรณบดีรักษาเกษตรกรผู้ปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเล่าถึงความพิเศษของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งว่าไผ่สายพันธุ์นี้ดูแลรักษาง่ายขอเพียงมีระบบการให้น้ำที่ดีและไผ่พันธุ์นี้โตเร็วใช้เวลา แปดถึงสิบ เดือนก็จะให้หน่อโดยจะออกหน่อตลอดทั้งปีส่วนในเรื่องของรสชาติจะมีรสชาติหวานหอมกรอบเวลาต้มจะหอมเหมือนข้าวโพดแถมยังรับประทานดิบได้ทันทีไม่ขมและสำหรับคนที่ทานหน่อไม้แล้วปวดข้อถ้ารับประทานไผ่พันธุ์นี้จะไม่มีอาการปวดเพราะตรวจไม่พบสารไซยาไนด์แต่อย่างใดแถมยังสามารถประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเช่นผัดน้ำมันหอยต้มจืดจิ้มน้ำพริกและนำไปทำยำหรือส้มตำปลาร้าได้เหมือนเมนูที่คุณวรรณมดีได้นำมาให้ชิมครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ประกอบอาหารแทนยอดมะพร้าวได้เพราะมีลักษณะรสชาติที่เหมือนกันมากที่สำคัญมีคุณค่าสารอาหารที่ครบถ้วนทั้งโปรตีนแคลเซียมคาร์โบไฮเดรตและฟอสฟอรัสไม่เหมือนหน่อไม้พันธุ์อื่นที่ต้องนำไปต้มก่อนจนสารอาหารและแร่ธาตุเสียไปหมด
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งทานดิบได้เพราะว่าไม่มีสารไซยาไนด์ ถ้าไผ่ที่มีสารไซยาไนด์เขาจะขมฝาดทานดิบไม่ได้นะครับแต่ว่าไผ่บงหวานจะต่างจากไผ่ทั่วไปตรงที่ว่าสามารถกินดิบได้ เนื่องจากไม่มีสารไซยาไนด์ตอนนี้ที่ตลาดกรุงเทพก็จะเริ่มได้ชิมกันหลายคนแล้วนะครับก็รู้จักกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเรากินไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งดิบๆเนี่ยเราจะได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วน ต่างต่างจากเดิมทีที่เรารู้จักว่าไผ่หน่อไม้เนี่ยจะไม่มีคุณค่าทางอาหารเพราะว่าเราเอาไปต้มน้ำทิ้งนะครับตอนนี้ราคาจะขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นหน่อไม้ทั่วไปจะราคาประมาณสักสิบถึงสามสิบบาทยังจะต่างกันอยู่ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะลิ้มลองรสชาติของหน่อไม้จากไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งแล้วแล้วก็สนนราคาประมาณกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับหน่อไม้ธรรมดาที่เพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น แต่นับว่าเป็นช่องทางธุรกิจที่น่าสนใจอย่างมากครับทั้งนี้ถ้าหากคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถติดต่อขอข้อมูลได้ที่สวนไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งศูนย์เรียนรู้ครูเกษตรกรบ้านแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม แปด เจ็ด สาม สาม สี่ และ ศูนย์ แปด สาม สอง หก หก สาม ศูนย์ เก้า หก ครับ เรวัต หินประวัติถ่ายภาพทีมข่าว K-Station รายงาน
ครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานไผ่
ใช่
ซึ่งการรับประทานหน่อไม้อ่ะซึ่งบางคนเนี่ยรับประทานแล้วรู้สึกว่าปวดข้อ
ใช่คนที่เป็นรูมาตอยด์หรือว่าโรคเกาต์จะไม่ค่อยนิยมทานเท่าไหร่ที่น่าสนใจนอกจากไม่มีสารไซยาไนด์แล้วนั่นก็คือเรื่องของราคาที่แตกต่างจากไผ่ปกตินะคะหลายเท่าเลยทีเดียวหนึ่งร้อยบาทถือว่าสูงมากเลยค่ะเป็นอาชีพที่น่าสนใจค่ะ
อะไรอย่างนี้ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ ครับมาดูข่าวกันต่อครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆครับนิตยสารเกษตรโฟกัสร่วมกับนิตยสาร Weekend Guide ครับและตลาดบกเวิ้งนครนะครับจัดงานมหกรรมเกษตรสุวรรณภูมิงานแสดงศักยภาพเกษตรแนวใหม่เทิดไท้องค์ราชันโดยเริ่มงานวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ นายมนตรีตีชาลีบรรณาธิการบริหารนิตยสารเกษตรโฟกัสเปิดเผยถึงการจัดงานมหกรรมเกษตรสุวรรณภูมิว่ามีจุดประสงค์สำคัญเพื่อเป็นศูนย์รวมขององค์ความรู้ด้านเกษตรทั้งข้อมูลข่าวสารแนวโน้มความเป็นมาและมาในระดับประเทศและระดับโลกพร้อมทั้งการแสวงหาแนวทางการเกษตรที่ยั่งยืนการนำเสนอศักยภาพการเกษตรของประเทศไทยซึ่งภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนและกิจกรรมอื่นๆที่แบ่งออกเป็นสิบโซนได้แก่ โซนนิทรรศการด้านการเกษตรโซนแสดงศักยภาพธุรกิจการเกษตรของเอกชนโซนจำหน่ายต้นไม้ไม้ดอกไม้ผลและอุปกรณ์ทางการเกษตรโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปการเกษตรการจัดแสดงเทคโนโลยีแปรรูปและโซนอาหารและเครื่องดื่มโซนเครื่องโซนท่องเที่ยวเชิงเกษตรโซนสวนสนุกงานวัดโซนเวทีกลางคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังโซนประกวดและฝึกอบรมอาชีพเกษตรเปิดอบรมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายและโซนลานกิจกรรมและเครื่องดื่มทั้งนี้ยังมีการออกร้านของสื่อมวลชนคนในวงการเกษตรที่จะมามีส่วนที่จะมีสินค้าและหนังสือมาจำหน่ายในราคาที่เป็นกันเองอีกมากมายครับ
ผมสอนผมเสมอ ครับสำหรับงานมหกรรมเกษตรสุวรรณภูมิครั้งที่หนึ่งนะครับ เราจัดขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดไท้องค์ราชันนะครับภายใต้คอนเซปต์กษัตริย์นักเกษตร อีกอย่างหนึ่งเป็นการบริการ พื้นที่ ทำมาค้าขายของ ชาวเกษตรของเรานะครับเราจัดให้พื้นที่ของมหกรรมเกษตรสุวรรณภูมินะครับเป็นการรวมศักยภาพ สินค้าเกษตรนะต่างๆนะครับมารวมกันไว้ที่นี่นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมงานมาเที่ยวงานด้วยกันนะครับที่สำคัญนะครับทุกท่านที่มาเที่ยวงานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันที่เราจัดงานลอยกระทง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับลอยกระทงเพื่อรักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรักแม่น้ำคงคาด้วยดอกทานตะวันเราลอยกระทงด้วยดอกทานตะวันที่นี่ที่เดียวในกรุงเทพมหานครครั้งแรกริมคลองประเวศบุรีลมนะครับเราเตรียมดอกทานตะวันไว้ให้ บริการประชาชนหลายพันดอกนะครับ ก็ท่านที่สนใจอยากจะ มาเที่ยวงานเกษตรอยากได้สินค้าเกษตรอยากจะทำอาชีพเกษตรอยากรู้ว่าการเกษตรสามารถเลี้ยงชีพได้ไหมแก้จนได้หรือไม่ปัจจุบันมีคำตอบนะครับภายใต้งานแสดงศักยภาพ การเกษตรแนวใหม่เทิดไทยองค์ราชันในงานมหกรรมเกษตรสุวรรณภูมิครั้งที่หนึ่งครับ
สำหรับการจัดงานมหกรรมเกษตรสุวรรณภูมิจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณตลาดบกเวิ้งเวิ้งพระนคร ถนนลาดกระบัง ซอย เก้าทับห้า ฝั่งตะวันตกกรุงเทพมหานคร หรือว่าสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หก ห้า และเบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง ครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกาถึง ห้า ธันวาคมใครว่างก็เชิญนะคะจะได้เห็นพัฒนาการของแวดวงเกษตรว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกระแสข่าวที่บอกว่าราคาอาหารจานด่วนในห้างสรรพสินค้าที่ขายทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลมีราคาเพิ่มขึ้นถึงจานละ
ครับ
ห้าถึงสิบห้า บาทเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเราจะพูดคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะ